สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเทคโนโลยีนะคะ เรามาเรียนกันในเรื่องของวิทยาการคำนวณในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน้าตาหนังสือเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ เรามาดูค่ะว่าวันนี้เราจะมาเรียนหน้าไหนกัน มาดู วันนี้เราจะมาเรียนในหน้าที่ 18 ในหน้าที่ 18 เขาให้บัตรคำสั่งมาทั้งหมด 4 ภาพนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนศึกษาบล็อกคำสั่งให้หุ่นยนต์เดินได้ดังนี้ เราสังเกตที่ลูกศร ลูกศรขึ้น เดินขึ้น ลูกศรลง เดินลง ลูกศรไปทางขวา เห็นไหมคะ ปากแหลมๆไปทางขวา เดินไปทางขวา ลูกศรปากแหลมๆไปทางซ้าย ไปทางซ้าย มาดูคำสั่งค่ะ ชุดคำสั่งเขาบอกว่าอะไรวันนี้ จากนั้นนะคะ คิดหาเส้นทาง 3 เส้นทางให้หุ่นยนต์เดินกลับบ้าน และต้องเดินผ่านรูปหน้ายิ้มสีส้มๆนี้นะคะ เหลืองๆส้มๆ ทั้งหมดเพื่อเติมพลัง เพราะฉะนั้นต้องเดินผ่านเพื่อเติมพลัง ไม่งั้นเดี๋ยวพลังงานจะหมด โดยใช้คำสั่งแรกเป็นไปทางขวา สำหรับเดินเข้าไปในตาราง และคำสั่งสุดท้ายเป็นเดินไปทางขวาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเดินเข้าบ้าน บล็อกคำสั่งแต่ละครั้งสามารถพาหุ่นยนต์เดินได้ทีละช่อง บล็อกคำสั่ง 1 บล็อกนะคะ เดินได้ 1 ครั้ง ไม่สามารถจะซ้ำกันได้ ทีนี้เรามาดูค่ะ เขาให้เส้นทางมาทั้งหมดนี้คือเส้นทางที่ 1 หน้าที่ 19 จะมีเส้นทางที่ 2 และเส้นทางที่ 3 คุณครูจะทำให้นักเรียนดูในเส้นทางที่ 1 นะคะ แล้วเดี๋ยวเส้นทางที่ 2 กับ 3 ให้นักเรียนทำเอง เรามาดู ตรงนี้นะคะในเส้นทางที่ 1 นี่คือเด็กๆนั่นเอง Hello แทนตัวเด็กๆนะคะ ไปทางขวาเขากำหนดมา สตาร์ททางขวาและสิ้นสุดไปที่บ้าน เห็นบ้านไหมคะ เด็กๆรูปบ้านอาจจะเล็กนิดนึง นี่รูปบ้านก็ไปทางขวาเข้าบ้านนะคะ บล็อกคำสั่งหรือป้ายคำสั่งนี้จะอยู่เวลานักเรียนเขียนเห็นไหมคะ มันจะอยู่ระหว่างช่องพอดี เพราะฉะนั้นเมื่อไปทางขวาเสร็จแล้วเราจะต้องไปเติมพลังงานที่ 1 จุด 2 จุด 3 จุด และ 4 จุดก่อนที่เราจะเดินเข้าบ้าน เรามาดูค่ะว่าเราจะเดินไปทางไหนก่อน ระหว่างเติมพลังที่จุดนี้กับจุดนี้ ถ้านักเรียนเดินมาเติมพลังที่จุดนี้แล้วนักเรียนก็ต้องเดินย้อนกลับไปเติมพลังที่จุดนี้อีก เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูแนะนำว่าเราไปเติมพลังที่จุดแรกกันก่อนเลย 1 2 เวลาเขียนให้เขียนระหว่างเส้นนะคะ ให้เหมือนของตัวอย่างที่เขาทำมาให้ เดินขึ้น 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 เติมพลัง เติมพลังเสร็จแล้ว ไปทางขวา ไปทางขวา และเดินลง ตอนนี้เราอยู่ตรงช่องนี้แล้ว เราก็เดินลง เดินลง และเดินลง เติมพลัง ไปทางขวา ไปทางขวา เดินขึ้น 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 และเดินขึ้น เสร็จแล้วจุดเติมพลังอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ไปทางขวา ไปทางขวา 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 เดินลงค่ะเด็กๆ เดินลง เสร็จแล้ว ก็ไปทางขวา เดินขึ้น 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 และเดินขึ้น ไปทางขวาเข้าบ้าน แบบนี้เด็กๆทำได้ไหมคะ ได้ใช่ไหม นี่แหละค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ในเส้นทางที่ 1 ต่อมามาดูเส้นทางที่ 2 ในหน้าที่ 19 เห็นไหมคะ เราก็ต้องไปเติมพลังก่อน นักเรียนจะเดินไปทางไหนก็ได้นะคะ จะไปเติมพลังจุดนี้ก่อนก็ไม่ผิด ขอให้นักเรียนต้องผ่านทั้ง 4 จุดนี้แล้วก็เข้าบ้าน นักเรียนลองทำแบบที่คุณครูพาทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเส้นทางที่ 2 เส้นทางที่ 3 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนลองมานับดูซิว่าป้ายคำสั่งอันไหนมันน้อยที่สุดในระหว่างเส้นทางที่ 1 เส้นทางที่ 2 เส้นทางที่ 3 ถ้าป้ายคำสั่งไหนน้อย อันนี้คือป้ายคำสั่งนะคะ เรานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 เส้นทางที่ 1 ใช้ 34 นะคะ 34 คำสั่ง นักเรียนลองมาดู นักเรียนทำเส้นทางที่ 2 แล้วนักเรียนลองนับลูกศรแบบเมื่อกี้เท่าไหร่นักเรียนใส่ไว้ตรงนี้นะคะ เส้นทางที่ 3 ทำเสร็จแล้วนับใส่ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วนักเรียนมาตอบคำถามที่หน้า 20 ค่ะ เขาถามว่า นักเรียนคิดว่าควรเลือกเส้นทางใดให้หุ่นยนต์เดินพร้อมอธิบายเหตุผล ในนี้นะคะ คุณครูกำหนดว่าให้นักเรียนเลือกคำสั่งที่น้อย เส้นทางที่ใช้คำสั่งน้อย เหตุผลเพราะอะไร เพราะมันจะทำให้นักเรียนเดินทางได้เร็ว นักเรียนก็ลองเขียนไปนะคะว่าเลือกเส้นทางที่รอเอือก็เลือก เดี๋ยวให้นักเรียนเติมนะคะ เส้นทางที่ตรงนี้คุณครูใส่จุดไว้ให้นักเรียนเติมตัวเลขนะ นักเรียนจะใช้เส้นทางที่ 1 เส้นทางที่ 2 หรือเส้นทางที่ 3 ก็ได้ เพราะอะไร เพราะถึงบ้านได้เร็ว เพราะเขาถาม 2 คำถาม เพราะใช้คำสั่งน้อย เมื่อใช้คำสั่งน้อยบ้านเราก็จะถึงบ้านได้เร็ว ตรงนี้อย่าลืมเติมตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นจะตอบคำถามข้อนี้ได้ นักเรียนจะต้องออกแบบเส้นทางทั้ง 3 เส้นทางเรียบร้อยแล้ว ต่อมา ถ้าต้องการสั่งหุ่นยนต์ในชีวิตจริง นักเรียนคิดว่า ทำอย่างไรหุ่นยนต์จะเข้าใจคำสั่งนั้น นักเรียนคิดว่าทำอย่างไรหุ่นยนต์จะเข้าใจคำสั่งนั้น นะคะ ก็คือ นักเรียนจะต้องเขียนโปรแกรมข้อนี้คุณครูจะตอบให้ดู เขียน โปรแกรมคำสั่งปรโอโปรแกรม คำสั่งสออะงอสั่งไม่เอกสั่ง ให้หุ่นยนต์ทำงาน หอไอหายไม่โทให้ หออุนอหุ่นไม่เอกหุ่น ยอโอนอยนตอเต่ากะลัน ทำงาน เมื่อเราเขียนโปรแกรมคำสั่งให้หุ่นยนต์ทำงาน หุ่นยนต์นั้นก็จะเข้าใจนะคะในคำสั่งของเรา นักเรียนอย่าลืมเติมตัวเลขตรงนี้นะคะ 1 2 3 เติมตัวเลขที่เป็นคำสั่งน้อย ส่วนข้อนี้นักเรียนลอกตามได้เลยนะคะครูอธิบายไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะตอบ2ข้อนั้นได้นักเรียนจะต้องออกแบบเส้นทางที่1 เส้นทางที่2 และเส้นทางที่3 ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นับบัตรคำสั่งนั้นว่ามีกี่ บัตรคำสั่ง นะคะ เลือกคำสั่งที่น้อยมาตอบ ทีนี้มาดูค่ะ 2.3 เป็นเกมตัวต่อ เป็นบล็อกไม้นะคะ นักเรียนก็จะชอบเล่นในห้องเราก็จะมีนะคะ มีตัวต่อหลายชนิด มีสีสันและความยากง่ายที่แตกต่างกันไป เด็กเหมาะกับวัยของนักเรียนนะคะ ทีนี้ตอนนี้เป็นบล็อก รูปของเลขาคณิตสามเหลี่ยม วงกลมครึ่งวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้เป็นรูปทรงต่างๆ เรามาดูกิจกรรมที่เราจะทำค่ะ ในหน้า 21 นักเรียนสังเกตภาพตัวต่อดังต่อไปนี้นะคะ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องไปสนใจในการบูรณาการคือประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องวิทยาศาสตร์จะต้องสอนแค่วิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้บูรณาการกับวิทยาคณิตศาสตร์ก็คือในรูปของรูปทรงต่างๆ รูปทรงสี่เหลี่ยม เขาให้รูปทรงสี่เหลี่ยมมา3ภาพ 3 รูปทรง นะคะ สี่เหลี่ยมต่อกันทั้งหมด3 เขาถามว่า จากภาพนักเรียนเห็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่ภาพนะคะ กี่รูป นักเรียนเห็นกี่รูปคะ สีเขียวเป็น1 สีแดงเป็น2 สีม่วงเป็น ถูกต้องค่ะ 3 รูป นักเรียนก็เขียนไป ทำไมคุณครูใช้คำว่ารูปไม่ใช้คำว่าภาพ เพราะอะไร เขาให้คำว่ารูปมา เขาถามอะไรตอบอันนั้น เขาถามกินข้าวหรือยัง นักเรียนก็ต้องบอกว่ากินแล้วค่ะ หรือยังไม่กิน แต่ถ้าถามว่ากินข้าวหรือยัง หนูจะไปนอน นี่คือตอบไม่ตรงคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรต้องตอบให้ตรงคำถามนะคะ เพื่อจะได้ คำตอบที่ถูกต้อง ต่อมาภาพนี้คือการมองจากด้านหน้า ถ้ามองจากด้านบนจะมองเห็นภาพเป็นอย่างไร เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม มองจากด้านหน้าเห็นด้านนี้ถูกไหมคะ ถ้ามองจากด้านบน ด้านบนคือตรงไหน อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ด้านบน มองจากด้านบน ส่วนบนจะเห็นอะไร ระหว่างภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 ถ้านักเรียนเลือกนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไป อันนี้นักเรียนทำเองนะคะ เพียงแค่ขีดเครื่องหมายถูก คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้สำหรับวันนี้วิทยาการคำนวณของชั้นประถมปีที่2นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พอเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาอื่นๆ ในวันอื่นๆกัน อย่าลืมทำงานส่งคุณครู แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจอยู่บ้านอ่านหนังสือด้วยนะ ถ้าอ่านหนังสือบ่อยๆ นักเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ในวันที่ 17 มาอ่านหนังสือให้คุณครูฟังด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ